สำหรับท่านที่รักและชื่นชอบแปรงล้างขวดเป็นทุนเดิม จากทรงพุ่มที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว รวมไปถึงสีสันของดอกที่สดใสฉูดฉาดเอาเสียมากๆ ด้วยลักษณะดอกที่มีความสวยงาม แล้วก็มีรูปทรงเฉพาะตัวนี้เอง จึงทำให้นักปรับปรุงพันธุ์มีการปรับปรุงสีของดอก ให้มีความโดดเด่นอย่างหลากหลาย นอกจากสีแดงแล้ว ก็ยังมีสีขาว อมชมพู สีเหลือง รวมไปถึงเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูที่จะพูดถึงในวันนี้ด้วย หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบไม้พุ่ม ที่ให้ดอกสีสวยหวาน แล้วก็ออกดอกต่อเนื่องตลอดทั้งปี ชื่นชอบแสงแดดเอาเสียมากๆ เชิญชวนท่านไปรับชมข้อมูล ปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพู แล้วจะป้ายยาให้หามาปลูกกันครับ สำหรับเจ้าต้นแปรงล้างขวดสีชมพูนี้ ในชื่อสามัญก็ตั้งชื่อจากสันฐานดอกที่มีลักษณะเฉพาะตัวนี้ว่า Pink bottlebrush ก็เป็นแปรงล้างขวดดอกสีชมพูนั่นเอง โดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูก็คือ Callistemon salignus Perth Pink โดยชื่อสกุล Callistemon ก็มาจากคำในภาษากรีกอยู่ 2 คำ คำแรกก็คือ kalli ซึ่งแปลว่าสวยงาม แล้วอีกคำหนึ่งก็คือ stemon ซึ่งแปลว่าเกสรเพศผู้ อธิบายลักษณะเด่นของต้นไม้ในสกุลนี้ที่มีรูปทรงของเกสรเพศผู้ที่สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง นอกจากนี้ชื่อชนิด salignus ก็มาจากคำในภาษาละติน จากคำว่า salix ซึ่งหมายถึงต้นหลิว ส่วนอีกคำหนึ่งเป็นคำลงท้ายที่แสดงถึงความละม้ายคล้ายคลึง นั่นพรรณนาถึงคุณลักษณะของต้นไม้ในชนิดนี้ว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับต้นหลิว ซึ่งมาจากรูปทรงที่มีการลู่ลงของกิ่งและใบต่างๆ เหล่านี้นั่นเองนะครับสำหรับชื่อชนิดย่อยก็คือ Perth Pink นั้นตั้งขึ้นจากการปรับปรุงพันธุ์กันจนได้สีชมพูของดอกที่สดใสนี้เองครับสำหรับเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูต้นนี้เป็นไม้พุ่มสูง ซึ่งสามารถจะปล่อยความสูงให้ได้สูงถึง 3-4 เมตรเลย โดยสันฐานที่สำคัญนั้นก็จะมีลำต้นที่มีเนื้อไม้เลยนะครับ แล้วก็เปลือกนั้นจะมีสีน้ำตาลอมเทาแล้วก็จะแตกเป็นร่องลึกพอสมควรเลยตามแนวยาวหรือแนวตั้งขึ้นไป นอกจากนี้แล้วก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาออกไปแล้วท้ายที่สุดแล้วตัวปลายกิ่งนั้นก็จะลู่ลง ใบที่เราเห็นนั้นก็เป็นใบเดี่ยว ซึ่งขึ้นเรียงวนกันบนกิ่ง ใบรูปไข่หรือรูปแถบ ซึ่งมีปลายใบแหลมแล้วก็โคนใบสอบเข้าหาก้านใบ ขอบใบเรียบเนื้อใบค่อนข้างหนาพอสมควร แผ่นใบออกสีเขียวด้านๆแล้วก็เห็นเส้นใบได้อย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้เนื้อใบก็จะมีลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือมีน้ำมันหอมระเหย ถ้าเราขยี้ใบดูก็จะมีกลิ่นหอมออกมาได้อย่างชัดเจนเลย ลักษณะเด่นพิเศษเฉพาะตัวของเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูก็คือ ในกิ่งที่ออกดอกเขาจะออกดอกอยู่บริเวณปลายยอด แล้วเมื่อออกดอกเสร็จแล้วก็จะมีการร่วงโรยไปของดอกย่อย แล้วก็จะเกิดการติดเมล็ดขึ้น จากนั้นตัวยอดเดิมนี่แหละครับ ก็จะชูดออกไปใหม่ แล้วก็ทำการออกดอกให้เราเห็นอีก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้าเราสืบสาวเข้าไปในหนึ่งกิ่งนั้นเราก็จะพบว่าจะเห็นประวัติหรือร่องรอยการออกดอกมาอย่างต่อเนื่องเป็นชุดๆพอออกดอกเสร็จปุ๊บก็จะมีการแตกใบแล้วก็ออกดอกชุดใหม่ที่บริเวณปลายยอดอีกแล้วก็มีการแตกยอดใหม่แล้วก็มีการออกดอกใหม่อย่างนี้ไปเรื่อยๆด้วยเหตุนี้ในเรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็ต้องชั่งใจพอสมควรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในเรื่องของการดูแลรักษาเรื่องการตัดแต่งกิ่งนะครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วมือเย็นเชื่อว่าหลายๆท่านอยากจะหามาปลูกหามาครอบครองแน่นอนลองสำรวจตรวจสอบอาณาบริเวณของเราก่อนว่ามีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันหรือไม่แล้วนอกจากนี้แล้วมีพื้นที่กว้างพอสมควรมือเย็นแนะนำว่าควรจะมีพื้นที่รอบตัวเขาอย่างน้อยมีรัศมีประมาณสัก1 เมตรก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูลงไปถ้าหากท่านมีพื้นที่ที่มีคุณสมบัติดังนี้แล้วก็อย่าลืม ไปหาซื้อมานะครับซึ่งแม้ว่าต้นนี้ผมถ่ายทำที่แขวงสวรรณเขตสปป.ลาวนะครับซึ่งบ้านเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันลองตามไปดูพิกัดใน Shopee หรือแม้กระทั่งในชุมชนคนรักต้นไม้ออนไลน์ใน Facebook อย่างนี้เป็นต้นก็มีจำหน่ายกันด้วยครับถึงแม้ว่าต้นพ่อแม่พันธุ์ได้ส่งทอดคุณลักษณะที่ดีมากๆก็คือการเจริญเติบโตได้ในดินเลวก็คือดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ไม่มากนักรวมไปถึงดินเป็นกรดดินเป็นด่างมากๆแบบนี้เขาก็สามารถจะเจริญเติบโตได้แต่เราอย่าทำร้ายถึงขนาดนั้นเลยนะครับเราปรุงดินให้ร่วนระบายน้ำดีมีอินทรีย์วัตถุสูงๆแบบนี้จะส่งเสริมให้เขามีการเจริญเติบโตที่ดีนั่นเองสำหรับการดูแลรักษาอย่างเป็นประจำวันก็ควรจะรดน้ำอย่างน้อยวันละ1 ครั้งอย่างไรก็ตามถ้าแห้งแล้งมากๆก็รดน้ำ2 ครั้งต่อวันเป็นดีที่สุดเลยนะครับจะทำให้อัตราการเจริญเติบโตของเขาต่อเนื่องไปนั่นเอง
Okay.
นอกจากนี้แล้วการให้ปุ๋ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกแต่ประการใดเป็นต้นไม้ที่ออกดอกง่ายตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วเราสามารถจะให้แต่เพียงปุ๋ยคอกโรยไปที่บริเวณผิวดินรอบๆโคนต้นของเขาแบบนี้เป็นการบำรุงเขาได้ดีมากๆเลยเพราะนอกจากจะมีธาตุอาหารในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเขาแล้วยังทำให้โครงสร้างของดินนั้นดีขึ้นด้วยในระยะยาวนะครับต่อมาเป็นเรื่องของโรคและแมลงตัวเขาเองก็มีโรคและแมลงพอสมควรให้ระมัดระวังในช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นสูงๆก็อาจจะเกิดเชื้อราขึ้นบริเวณใบเป็นไปได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่มีพุ่มใบดกมากๆความชื้นสูงในช่วงระยะเวลานั้นก็จะทำให้เกิดการเข้าโจมตีของเชื้อราและแบคทีเรียที่เป็นปัญหาทำให้เกิดโรคใบจุดใบไหม้ต่างๆเหล่านี้ได้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับถ้ามีปริมาณน้อยก็เล็มใบเขาออกบ้างแต่อย่างที่มือเย็นว่าไปในตอนต้นก็คือเจ้าดอกของเขานั้นมีการออกดอกอยู่ในกิ่งเดียวแต่ออกดอกหลายครั้งการตัดแต่งกิ่งออกไปนั้นก็ทำให้เราสูญเสียโอกาสที่จะชื่นชมดอกของเขานั่นเองในช่วงที่มีความชื้นสูงนั้นมือเย็นก็แนะนำให้ใช้ไตรซานและถ้าเป็นไปได้ก็ผสมลามิน่าอีกตัวหนึ่งเข้าไปฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆก็เป็นดีที่สุดเลยนะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าอาการใบจุดใบไหม้นั้น จะไม่ได้มีสาเหตุมาจากเชื้อราเพียงอย่างเดียวอาจจะเป็นแบคทีเรียด้วยก็ได้ลามิน่าจะช่วยจัดการไปพร้อมๆกันเลยทั้ง2ตัวสามารถผสมน้ำฉีดพ่นได้ในช่วงระยะเวลาเย็นนะครับซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่ชีวพันธุ์ออกฤทธิ์ได้ดีมากๆเลยสำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งมือเย็นแนะนำอย่างนี้นะครับเนื่องจากเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูนั้นจะออกดอกอยู่บนกิ่งเดียวแล้วถ้าเกิดเราไปตัดแต่งนั้นจะต้องรอระยะเวลาที่จะทำให้เขาแตกข้างออกไป แล้วก็เกิดเป็นกิ่งใหม่ที่มีขนาดยาวพอสมควรก่อนจึงจะพร้อมที่จะออกดอกก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยงการตัดแต่งกิ่งให้ได้มากที่สุดตัดแต่งกิ่งแต่เพียงกิ่งที่ชี้แทงเข้าไปในทรงพุ่มกิ่งเหล่านั้นจะอ่อนแอเพราะได้รับแสงแดดไม่เต็มที่นั่นเองสำหรับการตัดแต่งกิ่งก็เอาแต่พอเพียงจำเป็นเท่านั้นถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆเขาเกินขนาดที่เราต้องการแล้วจึงเลือกที่จะตัดแต่งเขาออกไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านมีพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะปลูกเจ้าแปรงล้างขวดสีชมพูลงไปแล้วก็รวมไปถึงท่านที่แสวงหาประโยชน์จากการปลูกเจ้าแปรงล้างขวดเพื่อต้องการความสวยงามของดอกที่มีสีหวานแหววมากๆนอกจากนี้ยังเป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็มากอรรถประโยชน์ในการใช้งานทั้งจะปลูกลงไปในดินเป็นแปลงยาวๆเพื่อให้เป็นไม้พุ่มสูงบดบังสายตาหรือแม้กระทั่งจะปลูกเป็นไม้พุ่มขนาดกลางซึ่งมีความสูงประมาณสักเมตรหนึ่งสร้างความสดใสในสวนแล้วก็รากของเขานั้นมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งที่มักจะถูกใช้ในออสเตรเลียใช้ในการปกป้องผิวดินจากการชะล้างของน้ำ ทำได้ดีมากๆเลยรวมไปถึงการปลูกเป็นไม้กระถางในพื้นที่กลางแจ้งซึ่งต้องการให้เป็นไม้เด่นไม้เน้นในพื้นที่แห่งนั้นเพราะมีรูปทรงลู่ลงแล้วก็ให้ดอกที่มีสีสันสวยงามตลอดทั้งปีเลยเป็นต้นไม้ที่น่าปลูกอีกต้นหนึ่งไปหามาปลูกกันนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงซึ่งทำให้ต้นไม้ของเรานั้นสูญเสียความสวยงามไปเยอะเลยหรือแม้กระทั่งทำให้ล้มหายตายไปก็มีหากท่านไม่ต้องการจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทยในการป้องกันกำจัดการใช้ชีวภัณฑ์ของ Apply Chem ประเทศไทยจะช่วยป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้เป็นอันตรายกับสวนต่อตัวเราลูกของเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยหรือแม้กระทั่งแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับถ้าท่านเป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด Subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใคร แล้วถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยแล้วก็แปรงล้างขวดสีชมพูลาไปแล้วนะครับพบกันต่อไปครับ